เธอแค่รับฟัง เธอไม่ต้องตอบ แค่รับรู้ไว้ก็เพียงพอ เธอคิดยังไง ไม่ขอให้เธอบอก แค่ให้ฉันทำตามใจต้องการ ฟังแล้วจะลืม จะทำไม่สนใจ ก็ขอให้เป็นเรื่องของเธอ แค่ให้ฉันทำเหมือนที่ตั้งใจ แค่เท่านั้นก็คงจะเกินพอ อยากบอกรัก บอกว่ารัก สิ่งนี้เป็นเพียงสิ่งเดียวที่ฉันรู้สึกนี้
หวัดดีหวัดดีหลวงหวัดดีนะวันนี้เรามา แหวกแนวกันทั้งนิดแล้วนะครับ หลังจากเราไปเที่ยว สำนักสงฆ์กันมาแล้วนะครับ เราไปไหว้พระขอพรกันมาแล้ว ทีนี้เราก็มาเที่ยวกันที่ นาข้าวเสียกันแล้วนะครับ เป็นคาเฟ่อีกแห่งหนึ่งของ ใน บ้านนาข้าวเสียนะครับตอนนี้ก็มาถึง หน้าร้านแล้ว นะครับ นี่ครับ ทีนี้เลยครับ ถ้า เราไปดูบรรยากาศข้างในนะครับว่าอาหารจะอร่อยขนาดไหนวิวจะสวยขนาดไหนนะครับ แต่ ว่าไม่รู้ว่าร้านปิดไหมวันนี้เห็นข้างหน้า จาก น่าจะไม่ปิดนะครับเพราะว่าเห็นรถจอดอยู่ไล่กันแล้วนะครับ
ถ้ามาจากในตัวเมืองเลยนากดมานะครับ แล้วกาตรงมาเลยนะครับ ทางเข้าอยู่ขวามือคนที่จะถึงอบต.นาข้าวเสียนะครับ
มีจิงจาสวรรค์ด้วยครับแต่ไม่รู้ว่าขี่ได้ไหมเดี๋ยวเราเข้าไปเลยข้างในกันได้เพลงสักนิดว่านะได้บรรยากาศว่า ครับเรามาถึงกันแล้วนะครับวันนี้เรามาเที่ยวกันที่ ร้านอะไรนะเจ ร้านอะไรนะเจ ร้านลุงมู่ไหม ร้านนามู่ว่าร้านนาลุงมู่นะครับมัน มีจิงจาด้วยนะ มีจิงจาด้วยนะครับ ครับ ได้เวลาก็ไปดูข้างในกันเลยไปไปไป
ให้เธอ ก็เป็นเพียงคนคนหนึ่งไม่เลิศเลอ แค่บังเอิญมาเจอเธอแต่ไม่รู้ทำไมยิ่งใกล้กัน ก็ยิ่งหวั่นไหว อยากค้นใจเธอดู สักครั้ง หากบังเอิญถ้าเธอต้องการใคร หากวันไหนถ้าเธอ นั้นอ่อนแอ ให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคยจะดูแลอย่างดี
เป็นยังไงกันบ้างครับบรรยากาศประมาณนี้ถูกใจกันไหมครับ จะมาคนเดียวหรือว่ามาเป็นคู่หรือว่าจะมาเป็นหมู่คณะ ไม่ว่าจะเป็นงานประชุมสัมมนานะครับที่นี่มีห้องรองรับครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูกันนะครับ นี่จะเป็นจันทร์ซ่องนะครับพร้อมที่จะรองรับลูกค้านะครับที่มา ปักหรือว่าจะมาสังสรรค์สัมมนาประชุมอะไรก็แล้วแต่นะครับ รู้สึกว่าห้องนี้น่าจะจัดประชุมนะครับน่าจะจัดงานเลี้ยง วิวสวยบรรยากาศดีนะครับ ผมไม่ถนัดเรื่องบรรยายครับต้องขออภัยด้วยครับคุณผู้ชม ครับตอนนี้เราก็ขึ้นมาชั้น3แล้วครับจะเห็นวิวเม็ดเลยนะครับชั้น3ได้สั่งอาหารขึ้นมากินนะครับเพราะว่าที่นี้ก็จะติดดอกลำโพงไว้ทุกจุดนะครับแต่ก็เปิดเพลงเบาๆให้เราได้ฟังกันนะครับนี่คือรอบระเบียงของบ้านนะครับคือเป็นห้อง ประชุมห้องที่เขาจอง นะครับ จะมีสังสรรค์สัมมนาอะไรก็แล้วแต่นะครับเป็นบ้าน3ชั้นนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น2บรรยากาศในบ้านก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราลงไปชิมอาหารกันก่อนครับว่าอร่อยแค่ไหน
เธอแค่รับฟัง เธอไม่ต้องตอบ แค่รับรู้ไว้ก็เพียงพอ เธอคิดยังไง ไม่ขอให้เธอบอก แค่ให้ฉันทำตามใจต้องการ ฟังแล้วจะลืมจะทำไม่สนใจ ก็ขอให้เป็นเรื่องของเธอ แค่ให้ฉันทำ เหมือนที่ตั้งใจ แค่เท่านั้นก็คงจะเกินพอ อยากบอกรัก บอกว่ารัก สิ่งนี้เป็นเพียงสิ่งเดียวที่ฉันรู้สึกมีให้เธอ และเก็บมาตั้งนานนาน